น่าอัศจรรย์ใจผู้ใดห้อยหลวงปูท่ทวดมักจะรอดตายเสมอปฏิหารหลวงปูท่ทวดวัดชัางให้พระเครื่องที่ไม่ว่าจะออกจากวัดไหนก็คงความศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมหลวงปูท่ทวดหรือสมเด็จพระราชามุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ท่านเกิดในเดือนมีนาคมพุทธศักราช2 1ันซึ่งตรงกับสมัยอยุทยาตอนกลางท่านเกิดในครอบครัวยากจนซึ่งเป็นทาตของเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองที่ปัจจุบันนั้นก็คือจังหวัดสงขลานั่นเองหลวงปู่ทวดมีปฏิหารตั้งแต่ตอนเป็นทารกคือวันหนึ่งขณะที่ผู้เป็นพ่อแม่กําลังทําสวนทําไร่จึงปล่อยทารกน้อยนอนบนเปลที่ผูกกับต้นไม้และตนก็ไปทำงานตามปกติเมื่อผู้เป็นแม่กลับมาดูลูกน้อยด้วยความเป็นห่วง ก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นคือมีงูตัวใหญ่สีดํากําลังนอนขดรอบตัวทารกน้อยไว้อยู่ไม่ว่าจะไล่งูยักษ์อย่างไรก็ไม่หนีไปแต่แปลกตรงที่ว่า